หุ้นไทยทำพีคในปรากฏการณ์ Sell in May ไปหรือยัง ทองคำแกว่งตัวในกรอบหลังวิกฤตยูเครนสงบลงชั่วคราว เจาะธุรกิจ One to One Contact หรือ โอ ที โอ ก่อนเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะ ประจำวันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ในวันนี้นะคะท่านผู้ชมยังคงอยู่กับดิฉันณัฐวรินทร์ทองประเสริฐ อาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ค่ะ คุณณัฐพงษ์หิรัญยศิรินะคะ และแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้คุณสุกัญญาวณิชจักรวงศ์ค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท One to One Contact จำกัดมหาชนนะคะและในช่วงที่สองค่ะเราจะมาพูดคุยกับคุณสุกัญญากันนะคะ มาทำความรู้จักกับบริษัท One to One กันค่ะ ส่วนในช่วงแรกนะคะ Go Today ค่ะ คุณก๊อฟคะจะเห็นได้ว่าสถานการณ์ยูเครนในช่วงนี้สงบสงบลงแล้วนะคะ ไม่ทราบว่ามีทิศทางของทองคำนั้นมีแนวโน้มอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ราคาทองคำอย่างที่เราคุยกันมาทุกอาทิตย์นะครับว่าทุกๆทีเนี่ยวันศุกร์เนี่ยศุกร์กลางคืนโดยเฉพาะนะครับชอบมีข่าวยูเครนทำให้ราคาเนี่ยดีดขึ้นไปเหนือ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะครับแล้วก็ข่าวส่วนใหญ่ตลอดอาทิตย์เนี่ยก็จะคลี่คลายทำให้ราคาก็ร่วงลงมาก็เป็นไปตามคาดในช่วงเมื่อวานนี้นะครับโดยในช่วงเฉพาะวันพุธหรือเมื่อวานวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าเมื่อวานเนี่ยราคาทองคำเนี่ยโดนเขาเรียกว่าสองดอกหลักๆด้วยกันนะครับมาจากสองท่านผู้มหาอำนาจในโลกนะครับมาดูกันว่าเป็นใครแน่นอนครับท่านแรกเนี่ยคงหนีไม่พ้นคือเนี่ยก็กระพริบตาให้ดูด้วยว่า <laughs> คือปูตินนะครับปูตินออกมาพูดครับว่ารัสเซียได้มีการถอนกำลังทหารออกจากฝั่งยูเครนออกมาเรียบร้อยนะครับทำให้ลดความตึงเครียดในยูเครนปัญหาในยูเครนยังมีนะครับแต่ว่ารัสเซียคล้ายๆกับอารมณ์เหมือนกับว่าเออพี่ใหญ่ไม่ยุ่งแล้วเพราะว่าตอนนี้ความตึงเครียดหรือความกดดันฝั่งเนโต้เริ่มมีรู้สึกว่าถ้าเกิดรัสเซียไปยุ่งมากๆเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาระดับโลกนะครับก็เลยถอนกำลังทหารพอถอนปุ๊บทองทุบลงมาเลยเหลือ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญคนที่สองครับคงหนีไม่พ้นคือเจเน็ตเยเลนที่ได้ออกมาพูดคุยนะครับในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจหลังจากที่ลด คิว อี ไปหมื่นล้านในปีที่แล้วว่าภาพรวมเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยยังออกมาดีกว่าคาดและเธอยังเชื่อครับว่าส่วนที่เศรษฐกิจไม่ดีในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยเป็นเพราะพายุหิมะที่หนาวเหน็บจัดมากในช่วงอเมริกาในช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาฉะนั้นความเป็นจริงจะเริ่มเห็นมากขึ้นว่าเธอคิดว่าตัวเลขเศรษฐกิจจะดีขึ้นในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนครับพอเกิดประกาศแบบนี้ราคาทองก็หลุด หนึ่งพันสามร้อย เหรียญลงมามาอยู่ที่เดิมนะครับที่ หนึ่งพันสองร้ เก้าสิบ ฉะนั้นถ้าเรามาดูในกราฟในระยะสั้นนิดนึงเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าราคาทองคำนะครับพอประกาศเห็นไหมครับไม้ที่หนึ่ง ของปูตินไม้ที่สองของยูเครนนะครับก็ขึ้นมาแล้วก็ sideway เลยครับก็คือรอข่าวใหม่ๆในระยะสั้นมีแนวรับประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แนวต้านประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะครับแล้วก็เริ่มที่จะมีความสงบลงในฝั่งยูเครนเพียงแต่ว่าอย่าลืมนะครับ สิ่งที่สงบเนี่ยคือรัสเซียไม่ยุ่งแต่ว่ายูเครนเนี่ยก็ยังแก้ปัญหาภายในกันอยู่ฉะนั้นก็ต้องติดตามในคืนวันนี้อีกเช่นเดียวกันว่าจะมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาและถ้าเรามาดูกราฟถัดไปของราคาทองคำเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าราคาทองคำตอนแรกที่เราเหมือนกับดีดขึ้นเพราะข่าวยูเครนเห็นไหมครับพอประกาศสองไม้ปุ๊บ หันมาที่เดิมเลยเป็น sideway ที่เราเคยเจอในช่วงประมาณสองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็กลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ กับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญก็เคลื่อนตัวในกรอบ sideway ยังไม่ขยับไปมากและในกราฟสุดท้ายนะครับในกราฟรายวันเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าราคาเริ่มเห็นกลับมาเป็น pattern ลงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เห็นไหมครับมีการหักหัวแล้วก็แนวรับแรกครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ซึ่งถ้าหลุดแนวรับตรงนี้นะครับหมายความว่าถ้าไม่ขึ้นไปแตะตรงนี้ที่ระดับประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย ตรงนี้นะฮะ ราคาน่าจะร่วงอาจจะเห็นไประดับนี้เลยนะครับก็คือประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญซึ่งอันนี้ครับต้องถือว่าราคาในช่วงนี้เนี่ยเริ่มหันกลับมาเป็น pattern ขาลงอีกครั้งหนึ่งแค่รอสัญญาณชัดเจนมากขึ้นฉะนั้นกลยุทธ์แน่นอนครับระยะสั้นเนี่ยแนะนำเก็งกำไรในกรอบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสามร้อย ในระยะยาวก็แนะนำว่าเปิด short position ลงมาของตลาดทองคำส่วนถัดไปนะครับในตลาด เซ็ต ห้าสิบ ก็เช่นเดียวกันวันนี้ครับก็เริ่มมีการชุมนุมของกปปส.ขึ้นมานะครับก็จะเห็นว่าพอเริ่มมีการประกาศนะครับในช่วงวันพุธพฤหัสก็คือก็คือเอ่อ ยกเลิกนะครับหรือปลดถอดถอนนายกรัฐมนตรีหรือยิ่งลักษณ์ออกเนี่ยนะครับก็ทำให้ตลาดมีแรงเทขายโดยเฉพาะต่างชาตินะครับเริ่มขายทำให้ตัว เซ็ต ห้าสิบ Future เนี่ยเริ่มหันลงมานะครับซึ่งอันนี้น่าสนใจคือ pattern ขาขึ้นที่เคยเป็นเนี่ยหลุดหมดแล้วแล้วก็เริ่มหันมาเป็น sideway ฉะนั้นแนวรับสุดท้ายครับคือประมาณสักเก้าสองห้าถ้าราคาหลุดตรงนี้ลงไปเนี่ยตัว เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยก็จะหันกลับมาวกเป็นขาลงทันทีฉะนั้นในระยะสั้นซึ่งตอนนี้ช่วงเช้าเนี่ยตลาดปิดอยู่ประมาณเก้าสามสามฉะนั้นอีกนิดเดียวนะครับต้องระมัดระวังว่าถ้าหลุดตรงนี้ลงไปเนี่ยราคา เซ็ต ห้าสิบ Future เนี่ยจะหันมาเป็นขาลงโดยเฉพาะเราจะเริ่มเห็นนะครับว่าความกดดันในช่วงอาทิตย์นี้หลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะฝรั่งเนี่ยมีแรงเทขายออกมาเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีนปชวันนี้มีกปปสก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นนะครับฉะนั้นคนก็เทขายถือเงินสดก่อนกลัวนะครับแล้วค่อยไปรอความชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับผมสุดท้ายครับก็ขอโปรโมทงานในวันพรุ่งนี้นะครับมีสัมมนาระหว่างผมแล้วก็ทางอาจารย์ณัฐวุฒินะครับใน รู้ทองมอนเทรนเทเป็นพารวยพรุ่งนี้นะครับมีงาน Money Expo ที่ เมืองทองธานีวันเสาร์บ่ายโมงนะครับ ใครสนใจเรื่องหุ้น เรื่องทอง เรื่องตลาดฟิวเจอร์สเนี่ยพรุ่งนี้ไปฟังได้ฟรีนะครับสัมมนาไม่มีค่าใช้จ่าย ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ก็จะมีทั้งพูดเรื่องเทรนด์ทองในไตรมาสสองเทรนด์หุ้น เทรนด์ เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็อื่นๆด้วย พร้อมทาง เอ็ม ที เอส Go นะครับ ก็มีไปออกบูธที่งาน Money Expo ในช่วงเมืองทองธานีในวันนี้ แล้วก็อีก สอง วันนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ ใครยังว่างๆเสาร์อาทิตย์ยังไม่รู้จะทำอะไรหรือว่าเอ๊ะรู้สึกว่าไม่กล้าเข้าเมืองกลัวม็อบก็ไปเมืองทองนะครับ ไปเดินดูงาน Money Expo ได้เพื่อดูว่าเอ๊ะตอนนี้มีงานผลิตภัณฑ์การเงินใหม่ๆ หรือ เอ็ม ที เอส Go ไปออกบูธมีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆ เพื่อตอบสนองนักลงทุนในเรื่องตลาดฟิวเจอร์สแล้วก็ในเรื่องของตลาดทองคำด้วยนะครับ
ก็พรุ่งนี้นัดกับนัดนะฮะ
ใช่ครับ
สองนัดนะณัฐพงษ์ณัฐวุฒิบูธอีกทีหนึ่งครับ เอ็ม ดีฮะ บูธอะไรนะฮะ N
บูธบูธ N N
N สิบเอ็ด
เอ็น สิบเอ็ด นะครับของบูธเอ็ม
อ่าบูธ N สิบเอ็ด
ที เอส Go ก็เข้าไปก็ไปเยี่ยมชมกันได้ แล้วก็มีแบงก์ต่างๆมากมายนะครับ
ครับ อืม
ที่จะไปขายผลิตภัณฑ์การทางการเงินนะครับก็ใครสนใจ
ครับ ถ้านึกไม่ออกก็คือเข้าไปงานนี้ไปเจอพริตตี้ที่สวยที่สุดในงานนะครับท่านเลย
อ่าได้ครับ
<laughs>
ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ อยากไปเจอคุณก๊อฟแล้วก็อาจารย์ณัฏฐ์ก็สามารถไปได้ที่งาน
ครับ
Money Expo นะคะ ค่ะ แล้วก็เมื่อส่วนทางด้านตลาดหุ้นไทยนะคะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ปิดช่วงเช้าค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสองแปด จุดนะคะ บวกที่ ศูนย์จุดสองหก จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขายนั้น หนึ่งหมื่น ล้านกว่าบาทนะคะ อาจารย์คะคิดว่าตลาดหุ้นไทยนั้นทำพีคในรอบ Sell in May นี้หรือยังคะ
ยังกักๆอยู่ยังยังไม่รู้ว่าพีคไปหรือยังนะครับแต่ว่า
อืม อ๋อค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาก็เตือนว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยหลายๆปีที่ผ่านมา สี่ห้า ปีที่ผ่านมามักจะพีคนะ
ค่ะ
จุดที่เราคาดการณ์ว่าน่าจะพีคอาจจะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นะด่านหนึ่งอีกด่านหนึ่งอาจจะไปแถว หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะแต่ทีนี้ไปชนแถว
อืมค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ตกตก มันจะมามี support ที่อยู่แถวประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับเช้านี้ก็ลงมาแถว หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าเพราะฉะนั้นก็ดูกันหน่อยหนึ่งว่ายันได้ไม่ได้ในช่วงนี้นะครับถ้ายันตรงนี้ได้นี่ก็โอกาสที่จะ แกว่งขึ้นไปแถว หนึ่งพันสี่ร้อย หรือว่า หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด อีกรอบหนึ่งนะน้องหญิงท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าหลุดแถว หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยถึงจะตกไป หนึ่งสามห้าศูนย์ หรือเปลี่ยนเป็นลงลึกๆไปนะฮะแถวประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย อย่างไรก็ตามคงจะต้องดู ในส่วนของหุ้นรายตัวในประกอบด้วยนะเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานของแต่ละหลักทรัพย์เนี่ยก็ไม่เหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะยังไงอาจารย์ก็ยังคงแนะนำให้ติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะคะและในช่วงนี้ค่ะเรามาต่อ ในวันนี้นะคะเป็นบทวิเคราะห์ยางค่ะประจำวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะมีปัจจัยที่น่าติดตามดังนี้ค่ะข่าวรัฐบาลนะคะจะระบายยางในสต็อกออกมาในช่วงนี้ค่ะรวมไปถึงค่าเงินบาทต่อดอลลาร์นั้นอ่อนค่าลงนะคะที่ระดับ สามสิบสองบาทห้าสิบสาม สตางค์เมื่อช่วงเช้านี้นะคะรวมไปถึงตัวเลข พี เอ็ม ไอ จีนของ เอช เอส บี ซี ค่ะอยู่ในระดับต่ำ สี่ เดือนติดต่อกันค่ะ ตลาดคาดการณ์ว่ารัฐบาลนะคะอาจจะไม่สามารถระบายสต็อกยางได้ตามข่าว เนื่องจากปัจจัยทางการเมืองนะคะ ส่วนในทางเทคนิคค่ะแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆ อยู่ที่ หกสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ถึง หกสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ มีความเสี่ยงเล็กน้อยค่ะ หากหลุดโลที่ หกสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์และบริเวณโลที่โตคอมนะคะ ระดับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดเจ็ด เยนนั้นแนวโน้มยังคงเป็นขาลงอยู่ค่ะ ส่วนกลยุทธ์นะคะควรจะ wait and see ค่ะ หรืออาจจะหาจังหวะ rebound แล้วเปิด short สั้นๆ ในกรอบ หกสิบถึงหกสิบห้า บาทค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของตลาด เอเฟด นะคะ ในช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ ในช่วงต่อไปนะคะ เราจะมาพูดคุยกับคุณสุกัญญาในเรื่องของบริษัท One to One Contact ค่ะ สักครู่เดียวค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาส และเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันเถอะครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชน ไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับคุณสุกัญญาวณิชจักรวงศ์ค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัท One Two Contact จำกัดมหาชนนะคะ ค่ะและในวันนี้นะคะคุณสุกัญญาคะบริษัท One to One Contact เนี่ยค่ะไม่ทราบว่าทำกิจการอะไรบ้างแล้วก็มีผลการดำเนินงานอย่างไรบ้างคะ
บริษัท One to One Contact เราทำธุรกิจเกี่ยวกับต้องบอกว่าการให้บริการ
ค่ะ
outsource contact center นะคะ
ค่ะ
เปิดมาปีนี้เป็นปีที่ สิบสี่
ค่ะ
แล้วเราก็ทำตั้งแต่การเข้าไปเป็นที่ปรึกษาดูแลออกแบบระบบ ถ้าลูกค้าอยากจะเลือกเป็นการซื้อระบบ contact center ไว้บริการลูกค้าก็ได้ หรือว่าจะให้เรารับ
ค่ะ
outsource ออกมาทำก็ได้ คือถ้ามองเป็นหลักๆแล้วเนี่ยเราจะทำอยู่สองอย่างหลักๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีผลการเติบโตค่อนข้างต่อเนื่อง ถ้ามองเป็น สาม ปีย้อนหลังเนี่ยกำไรของเราเริ่มต้นจาก สามสิบ สามสิบแปด สามสิบเก้า ล้าน มาเป็น เจ็ดสิบห้า
อืม
แล้วปีล่าสุดคือ เก้าสิบ
อืมค่ะ
นั่นอาจจะเป็นเหตุผลหลักที่เราก็คิดว่าจากการที่เราอยากจะขยายตัวไปในตลาด ซี แอล เอ็ม บี แถบนี้ ก็เลยอยากจะระดมระดมทุนนะคะ
ค่ะ
เอาเข้ามาเราจะได้มีเงินทุนหมุนเวียนในการขยายตลาดค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ทราบว่ากลุ่มลูกค้าของทางบริษัทนี้มีกลุ่มไหนบ้างอะคะ
ต้องบอกว่าเรามีครบในทุกๆกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราชการเอกชน
ค่ะ
ส่วนของเอกชนเนี่ยจะมีตั้งแต่โรงพยาบาล Modern Trade Automobile หรือว่าประกันธนาคาร
อืม ค่ะ
คือ
ค่ะ
ถ้ามองไปแล้วเนี่ยเราจะกระจายทุกๆกลุ่ม กลุ่มหลักๆก็จะมี Airline นะคะ
อืม ค่ะ รวมไปถึงกลุ่ม airline ด้วยนะคะ
ที่ค่อนข้างใหญ่หน่อย ค่ะ
ซึ่งมีโครงการทั้งหมด ห้าสิบ โครงการใช่ไหมคะในปัจจุบัน
ค่ะใช่ค่ะปัจจุบัน
ค่ะ เราไม่ทราบว่า จุดแข็งแล้วก็จุดเด่นของบริษัทนี่คุณสุกัญญาคิดว่ามีอะไรบ้างคะ
คือต้องบอกว่า
ค่ะ
ธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจบริการที่รับเอางานบริการของลูกค้าเนี่ยมาทำให้ สิ่งที่เราเน้นย้ำตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเปิดบริษัทคือคุณภาพของงานบริการ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคุณภาพของงานบริการเนี่ยเราจะมองเข้าไปตั้งแต่ระบบที่เรามีซอฟต์แวร์ที่เรามีจนกระทั่งถึงเวลาที่เราจะทำงานลูกค้าเนี่ยเราจะเข้าไปดูถึง process การให้บริการด้วย เพราะว่าเรามองว่าถ้าใช้
ค่ะ
outsource แล้วเนี่ยมันอาจจะต้องเร็วขึ้นดีขึ้นและทำให้ลูกค้าเนี่ยพึงพอใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นการทำเวิร์กช็อปกับลูกค้าขั้นต้นเพื่อหา
อืม
solution ที่ดีที่สุดและเหมาะกับลูกค้าแต่ละรายอาจจะเป็นหัวใจสำคัญสำหรับเราด้วย
ค่ะ พูดง่ายๆก็อย่างเช่นว่าถ้าหญิงเปิดบริษัทมาหนึ่งบริษัท
ค่ะ
เราก็เลยอยากให้คุณสุกัญญาเนี่ยเข้ามาดูแลได้เลย คุณสุกัญญาก็จะมีทั้งให้คำปรึกษาออกแบบ
ได้ได้ ใช่ใช่
ค่ะ
ก็จะเข้าไปพูดคุยก่อนว่าอย่างสมมติว่าคุณหญิงอยากจะ
ค่ะ
outsource งานทางด้านบริการหลังการขายนะเราก็จะไปเก็บก่อนว่ามี
ค่ะ
expectation เกี่ยวกับงานบริการหลังการขายยังไงอย่างเช่น
ค่ะ
อยากให้ลูกค้าพึงพอใจต่องานบริการสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอยากให้ลูกค้าเนี่ยมีการซื้อเพิ่มอยากให้ลูกค้าติดต่อได้รวดเร็วแล้วก็ให้เราทำอย่างเช่นให้เรา
ค่ะ
provide ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าบริการให้ให้เราดูแลรับ
ค่ะ
complain ต่างๆแล้วก็เอาข้อมูลนะมาวิเคราะห์เพื่อที่จะได้ออกแบบ
อืม
process ใหม่ๆในการที่จะให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อเพิ่มเติม
ค่ะ เรียกว่าครบวงจรเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ได้ยินมาว่าที่บริษัทอะค่ะได้รับรางวัลทุกปีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือจริงๆต้องบอกว่าเรื่องรางวัลเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายตอนแรกของเราแต่ว่า
อืมค่ะ
คืออยากจะเล่านิดนึงคือในอดีตเนี่ยมีเจ้านายอยู่คนหนึ่งเอ่ยชื่อนิดนึงคือคุณชันชัยจารุวัฒน์
ครับ
ท่านก็เป็นเจ้านายตั้งแต่สมัยทำมาคอมท่านก็จะ inspire เรามากเลยว่าเฮ้ยคุณป้อมเป็นไปได้ไหมที่เวลาเราทำอะไรแล้วเราจะ benchmark ตัวเองในระดับเอเชียแปซิฟิก
อืม อืม
รู้สึกว่าความฝันเมื่อได้ยินคำนั้นนะมันไกลมาก ทีนี้พอมาเราเปิดบริษัทมาประมาณสักหกปี บริษัท Frost and Sullivan ก็บอกว่าอ้าว One to One เป็น leader ในเมืองไทยนะเราก็บอกว่าเอ๊ะนั่งอยู่เฉยๆนี่เราก็เป็น leader แล้วเหรอ ก็อยากจะ confirm ว่าสิ่งที่เราคิดแล้วก็ทำเนี่ยมันเป็นไปในแบบที่เรียกว่า best practice ที่ international เขาทำกัน ก็ไปประกวดในเวทีโลกนะคะ ปีนั้นเราไปประกวดครั้งแรกที่เมลเบิร์น เอ่อต้องบอกว่าเป็น Asia Pacific Award ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราได้รับรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
เราก็เลยเป็นตัวแทน Asia Pacific เนี่ยไปประกวดระดับโลกที่ลาสเวกัส
อืม ค่ะ
พอเราไปประกวดครั้งแรกเราก็ได้รางวัลแล้วเราก็มีความมั่นใจว่าเรามาถูกทิศทาง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองหาสิ่งที่จะพัฒนาใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ก็ได้รางวัลค่อนข้างต่อเนื่อง สองปีที่ผ่านมาก็ได้รางวัลเป็น leader ของเมืองไทยอีก
ค่ะ
ปีนี้ก็เดี๋ยวเดือนนี้ก็ไปรับรางวัล
ยินดีนะครับเอ่อได้ข่าวว่าเป็นบริษัทในเครือของสามารถ
นะคะ สามารถใช่ค่ะ
นะฮะสามารถถือหุ้นอยู่เท่าไหร่สัดส่วน
คือแต่เดิมเนี่ยก่อนเข้าตลาดเนี่ยถืออยู่
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
ตอนนี้หลังจากเข้าตลาดเนี่ยก็จะเหลือประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ก็คือขายหุ้น
ฮะ
คือหุ้นที่ขายทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ แปดสิบ ล้าน
ครับ
นะคะ ขายให้ผู้ถือหุ้นเก่าของสามารถเนี่ย ยี่สิบ ล้าน
อ่ายี่สิบล้านแล้วไปแล้ว
แล้วก็สถาบัน ยี่สิบ ล้าน แล้วก็นักลงทุนรายย่อย
ยี่สิบล้าน
สี่สิบ ล้านค่ะ
สี่สิบล้านทีนี้เห็นว่าขายนี่ระหว่างวันที่หกถึงแปดพฤษภาคมที่ผ่านมาตลาดมันไม่ดีอะตกหนักกันมากเลยช่วงที่ผ่านมาขายออกไหมถามจริง
ก็ทางสถาบันที่มีอยู่ ยี่สิบ ล้านนี่เห็นบอกว่ามีจองเข้ามา
ฮะ
สามร้อยเก้าสิบล้าน
ฮะ
อืม
โอ้โหล้นขนาดนั้นเลย
อันนี้ก็ ต้องบอกว่าก็เออเราก็คิดว่าต้องขอบคุณมากๆที่ให้ความส
<laughs> ฮะ โอ้เหรอ
สนใจหรือว่า
อืม
เราเองทำให้พลังตรงนั้นที่ได้มานี่ต้องทำให้ดีกว่าที่คาดคิดเอาไว้
ฮะฮะเออผมผมก็นึกว่าเออขายวันที่หกถึงวันที่แปดโอ้โหไปดูสถานการณ์ตอนนั้นหุ้นตกคมคมคมจะขายได้ไหมเนี่ยปรากฏว่าล้นเลยนะ
ก็กลัวอยู่เหมือน
ค่ะ
ฮะฮะ
กัน
ค่ะค่ะและในช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณสุกัญญาในช่วงต่อไปสักครู่เดียวค่ะ
<laughs> โอเค
เปลี่ยนชีวิตการซื้อขายทองคำแบบเดิมๆ สู่การลงทุนรูปแบบใหม่ที่ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุข
ที่นี่เราคือผู้เชี่ยวชาญการลงทุนทองคำครบวงจรตัวจริง ที่พร้อมให้บริการซื้อขายทองคำแท่งและ Gold Futures
ด้วยประสบการณ์ในธุรกิจซื้อขายทองคำมากว่า ห้าสิบ ปี คุณจึงมั่นใจได้ว่าที่ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุข คุณจะได้พบกับบริการที่ครบวงจร จากคนที่เข้าใจเรื่องทองคำอย่างแท้จริง
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you
คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
ค่ะและในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับคุณสุกัญญากันต่อนะคะคุณสุกัญญาคะไม่ทราบว่ามองธุรกิจในอนาคตนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ
คือสิ่งที่เรามองว่าท้าทายตัวเราเองมากที่สุดก็คือการขยายไปตลาดต่างประเทศนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มองเขต ซี แอล เอ็ม บี เนี่ยแหละที่เป็นเป้าหมาย
ก็คือแถบย่านโซนเนี้ยอินโดจีนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
นอกเหนือจากไทยเราก็ไปกัมพูชาลาว
ใช่
เมียนมา
ค่ะค่ะ
เวียดนามอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วเราเปิดที่พนมเปญละเมื่อเดือนมีนาคม เป็นการให้บริการเล็กๆกับลูกค้าที่ใช้เราอยู่ที่เมืองไทย
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยลูกค้าจะถามว่าที่ประเทศโน้นเราจะไปเปิดไหมที่นี่เราจะไปเปิดไหม
อืม
เราก็มองลูกค้าในต่างประเทศเนี่ยจะมีเป็น สองสาม กลุ่มหลักๆ ก็คือกลุ่มลูกค้าเดิมที่ใช้เราอยู่ที่นี่ กลุ่มลูกค้าใหม่ที่เป็น
อืม
international แล้วก็กลุ่มลูกค้า local
ครับ
ซึ่งกลุ่มลูกค้า local ในประเทศนั้นๆเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะมาช้าหน่อย
ฮะ
จากการที่เราสำรวจตลาดเพราะว่าความเข้าใจเรื่อง outsource อาจจะน้อยรวมไปถึงว่าการแข่งขันในเรื่องของงานบริการเนี่ยอาจจะไม่รุนแรงเท่าเมืองไทยแต่ก็ยังเชื่อว่ามาแน่นอน
อืม ฮะ
นะคะ
ทีนี้เอาเรื่องตัวเลขนิดหน่อยนะฮะสามปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างในเรื่องผลการดำเนินงานแล้วก็คาดหมายในช่วงสิ้นปีนี้หรือว่าในระยะข้างหน้าอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ คือจริงๆแล้วเราตั้งเป้าในเรื่องของผลกำไรที่ผ่านมาก็ค่อนข้าง achieve เป้านะคะ
ครับ
อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยเรา เก้าสิบ ล้าน
ครับ
แล้วปีนี้เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ที่ประมาณอย่างน้อยก็ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบล้าน ในการที่จะ
อืม
growth ในแง่ของผลกำไร
ครับ
แล้วก็กลุ่มลูกค้าเราก็คิดว่าเราน่าจะได้กลุ่มลูกค้าใหม่ๆเข้ามา เราคิดว่าโปรเจกต์ที่เราไปเปิดหรือว่าขยายงานที่เขมรเนี่ยก็จะมีโปรเจกต์ที่น่าสนใจที่น่าจะปิดบริการได้ภายใน
ครับ
คิว สอง เนี่ยแหละค่ะ
ครับแล้วก็จะเข้าทำงานซื้อขายครั้งแรกวันไหนนะครับ
ค่ะ
วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ละค่ะ
อ๋อค่ะ
สิบเก้าพฤษภาคมนี้นะครับก็เอาใจช่วยนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณ
แต่ว่า
ค่ะ
มากค่ะ
แต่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 ถ้าฟังฟังมาว่าโอ้ช่วงตลาดที่ไม่ดีสถาบันจองล้นไปจากให้ยี่สิบล้านหุ้นอยากได้สามร้อยเก้าสิบล้านหุ้นสงสัยคงต้องมาซื้อกันในกระดาษแล้วมั้ง
อาจจะเป็นหุ้นที่ใหม่ๆ
ค่ะ
ยังไม่มีหุ้นแบบนี้ในตลาดคนอาจจะสนใจนะคะ
ฮะ ฮะฮะ ครับ
ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
ครับผมครับให้กำลังใจครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะวันนี้
ยิ่งได้บอกว่าได้รางวัลระดับโลกด้วยเดี๋ยวนะครับนะก็เป็นตัวแทนความภูมิใจของคนไทยครับคุณสุกัญญาครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคุณสุกัญญามากนะคะค่ะและวันนี้นะคะมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ค่ะบลจ.ธนชาตนะคะสบโอกาสคว้าจังหวะชวนนักลงทุนค่ะในตราสารหนี้ไทยสามปีนะคะประมาณการผลตอบแทน
ครับขอบคุณครับ
สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะเสนอขายตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนจนถึงวันที่เก้าพฤษภาคมนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะสนใจนะคะติดต่อธนาคารธนชาตทุกสาขาหรือบลจ.ธนชาตนะคะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก แปด สาม เก้า เก้า ค่ะ หมดเวลาของรายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบบ่ายแล้วนะคะพบกันอีกครั้งค่ะในช่วงเย็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะขอขอบพระคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนหลักของรายการค่ะโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ